เราก็โตขึ้นมาก็คือว่าเรียกว่าถูกเลี้ยงด้วยการมีสัตว์เลี้ยงแล้วรวมถึงการบำรุงร่างกายด้วยนมมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบวัวแล้วก็ชอบกินนมเราทำเรื่อง IoT มาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็เรามี collaborator ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกว่ารู้จักกับฟาร์มโคนมแล้วก็เริ่ม import นมคือนำนมเข้ามาขายในเมืองเราก็แบบเอ๊ะถ้าเกิดมันมีฟาร์มโคนมทำไมเราไม่ลองเอา IoT เข้าไปบูรณาการหรือ integrate ร่วมใช้กับฟาร์มโคนมเพื่อพัฒนาฟาร์มโคนมให้ดีขึ้นนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ลงไปดูแล้วก็พบปัญหาค่ะว่าเราจะช่วยฟาร์มโคนมให้ดีขึ้นได้ยังไงในประเทศไทยจริงๆแล้วฟาร์มโคนมในประเทศไทยปัญหาคือเรื่องผลิตภาพเนาะหรือ productivity ต่ำพอค้นกลับไปเนี่ยสาเหตุหลักๆมันมาจากเรื่องของเราไม่สามารถผลิตน้ำนมได้เนื่องมาจากโคจะผลิตนมเนี่ยต้องตั้งท้องผสมพันธุ์นะคะหรือว่าประเทศไทยใช้ผสมเทียมช่วงเวลาการผสมเทียมที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เกิดการเป็นสัดเกิดขึ้นซึ่งเกษตรกรไทยมักจะตรวจจับสัดผิดพลาดเพราะใช้สายตาในการดูแล้วก็โคนมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัดช่วงกลางคืนก็เลยทำให้อัตราการเป็นสัดเนี่ยแค่ 40-50% ที่ตรวจจับเจอก็มาผสมเทียมไม่ทันวัวก็ไม่ได้ตั้งท้องไม่ได้ตั้งท้องก็ไม่ได้คลอดลูกไม่ได้คลอดลูกก็ไม่มีน้ำนมออกมาฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่คือเราพยายามที่จะตรวจจับสัดให้มันแม่นยำมากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะ confirm ว่าตลอด process เนี่ยวัวสามารถที่จะตั้งท้องได้แล้วก็ให้น้ำนมที่เพิ่มขึ้นได้จริงประเทศไทยต้องบอกว่า demand เรื่องน้ำนมในประเทศเนี่ยมันน้อยมันอาจจะขาดนิดนึงคือเรายังนำเข้าทุกผลิตภัณฑ์น้ำนมอยู่เยอะมากเลยอะคือถ้าเราสามารถที่จะผลิตน้ำนมได้มากพอโดยไม่ต้องนำเข้าน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศนะคะคือตอนนี้เนี่ยถ้าตรวจจับสัดปกติได้ 40-50% ด้วยระบบของเราเนี่ยเป็นระบบตรวจจับสัดอัตโนมัติได้ถึง 90% สมมติโคนมเป็นสัดครั้งแรกถ้าเกษตรกรดูเองอาจจะไม่เจอแต่ถ้าเราใช้ระบบของเราเราตรวจจับเจอตั้งแต่ครั้งแรกนั่นก็ทำให้เรามาผสมเทียมได้ทันเมื่อผสมเทียมได้ทันโคนมก็ตั้งท้องเร็วขึ้นมีลูกเร็วขึ้นแล้วก็ให้น้ำนมได้เร็วขึ้นแต่ถ้าตรวจจับสัดผิดพลาดไม่เจอเขาจะต้องเลี้ยงโคนมที่ไม่ได้สร้างรายได้ให้เขาเนี่ยไปอีก1รอบเดือนของโคนมซึ่งตกประมาณ21วันใน21วันเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูวันละ100บาทเขาต้องเสีย 2,100 บาทไปเปล่าๆฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำระบบนี้ได้เนี่ยเขามีรายได้เร็วขึ้นสูญเสียค่าใช้จ่ายได้น้อยลงสถานะทางการเงินหรือรายได้โดยรวมของครอบครัวเขาก็น่าจะดีขึ้นค่ะคือเราลงไปสำรวจกับเกษตรกรจริงๆเราเชื่อหรือไม่ว่าเกษตรกรทุกรายที่เราลงไปประมาณ 40-50 รายเนี่ยค่ะทุกคนใช้ไลน์เป็นเพราะฉะนั้นเราก็เลยพัฒนาตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยค่ะให้ notify หรือแจ้งเตือนทางไลน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือ 1เขาจะต้องลงแอปพลิเคชันของเราแล้วก็เขาก็แค่ login เขาก็แค่ผูกอุปกรณ์เข้ากับแอปพลิเคชันแล้วก็รอการแจ้งเตือนผ่านทาง LINE แอปอย่างเดียว
ก็สำหรับเทคโนโลยีที่ใช้ใน KOMILO นะครับเราจะตรวจจับการเป็นสัดของโคนมได้ยังไงบ้างครับสัตวแพทย์ก็แนะนำว่าตัวหูของวัวเนี่ยครับจะมีการขยับเยอะขึ้นเวลาแบบตัวโคนมมีอาการเป็นสัดเราก็เลยมองว่าใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับความเร่งนะครับฟาร์มโคนมในไทยอ่ะเป็นฟาร์มขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วก็กระจุกตัวบ้างกระจายตัวบ้างครับต้องเลือกใช้เทคโนโลยีการสื่อสารที่มีระยะการสื่อสารได้ไกลครับเราเล็งเห็นว่าตัวเกษตรกรเองอ่ะต้องทำให้เขาใช้งานได้ง่ายต้องออกแบบเซ็นเซอร์ให้สามารถใช้กำลังงานที่ต่ำชาร์จ1ครั้งครับต้องใช้ได้นานนะครับประเด็นหนึ่งก็คือทุกอย่างต้อง real time ครับเพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรให้มากที่สุดทำให้เขามีประสิทธิภาพในการตรวจจับการเป็นสัดของโคนมมากที่สุดครับที่บอกว่าสามารถสื่อสารได้ระยะไกลใช้กำลังงานต่ำก็คือเราเลือกใช้ตัวเทคโนโลยี LoRaWAN ครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กำลังงานต่ำที่สุดแล้วก็ระยะทางไกลที่สุดครับ
เราอยากได้สหกรณ์มาเป็น partner ซึ่งเรามีสหกรณ์ในประเทศไทยอยู่ประมาณ 200 ที่ ถ้าเกิดเราได้สัก 10% หรือ 20% มาเป็น partner เราเนี่ยอาจจะทำให้ยอดขายของเราก็เป็นไปตามเป้าที่เราตั้งไว้ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบมาเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในภาคพื้นเอเชียของเราได้ หมายความว่าเราสามารถที่จะขยายตลาดนอกจากในประเทศไทยแล้ว เรายังขยายไปทางประเทศเพื่อนบ้านเวียดนาม มาเลเซีย หรือว่าพม่าอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
เราต้องการ ecosystem หรือระบบนิเวศที่มันมี stakeholder ที่เกี่ยวข้องถูกไหมคะ ซึ่งคนที่อยู่ในฝ่ายในการสนับสนุนและโปรโมทอาชีพของเกษตรกร มันก็ต้องมีผู้สหกรณ์ศูนย์รับน้ำนมจนกระทั่งถึงอบต.ผู้ใหญ่บ้านใครๆก็ตามที่มีอำนาจและมี authority ในพื้นที่ที่จะช่วยดูแลเกษตรกรเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มที่เราต้องพยายามเข้าถึงให้ได้ เข้าไปให้ความรู้เข้าไปเผยแพร่สิ่งที่เราทำได้เนี่ยค่ะ ให้เขาเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นประโยชน์ ช่วยกันส่งมอบประโยชน์ตรงนี้ให้กับเกษตรกรให้ได้ค่ะ พูดสั้นๆก็คือเราเป็นระบบตรวจจับสภาวะการเป็นสัดของโคนมนะคะทำเพื่อเพิ่มผลิตภาพของโคนมให้กับเกษตรกรในประเทศไทย ซึ่งสามารถแจ้งเตือนได้แบบเรียลไทม์นะคะ เพื่อให้เกษตรกรไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะพลาดช่วงเวลาการเป็นสัดของโคนมได้เอาจริงๆสโลแกนมีสั้นๆ KOMILO เพื่อโคมีลูก